สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ดราก้อนอาย นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะ SLX ปีสุดท้ายปี 02 นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 ปั้มสายแล้วนะฮะ นี่ปั๊มสาย 11 มิลเล้าๆนะ อันนี้ราคา 95,000 นะ นี่ สีสันภายในถือว่าสวยงามเลยนะฮะ นะฮะ สีสันภายในถือว่าสวยงามเลยนะ นี่รอบคัน ท่อเป็นท่อเลสนะออกท้ายนะฮะ สีมีสองที่นะฮะมีตรงนี้ แล้วก็ ฝากระโปรงหน่อยนึงนะมีสองที่ราคาหลักหมื่นนะคันนี้เอาไปใช้ คันนี้ขับมาจากวังน้ำเขียวนะฮะ รถ ถือว่าขับดีเลยนะอันนี้คันนี้ผมให้ลูกน้องขับมานี่เครื่องสตาร์ทติดง่ายวันรอบอะไรขึ้นหมดนะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะ ภายในสวย เครื่องเงียบๆนะครับ ระบายมีนิดๆนะฮะตามอายุการใช้งานนะ สนใจยังไงติดต่อได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ